อ้าวสวัสดีครับนี่ผมมาอยู่ที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนี่ข้างหลังนี่เป็นโครงการใหญ่เลยนะครับเป็นรถไฟลอยฟ้าอ่าอยู่ที่มวกเหล็กเดี๋ยวจะพาไปคุยกับเจ้าของอ่ะเห็นไหมมีรถไฟผ่านด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อเอกครับ
พี่เอกเรียกเรียกพี่เอกแล้วกันเนาะ
ครับผม
พี่เอกนี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่อำเภอมวกเหล็กครับ
มวกเหล็กใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยคืออะไรเนี่ยเยอะเลยอะฮะ
กองทัพอากาศครับ เป็นบ้านพักกองทัพอากาศครับ
กองทัพอากาศ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนตัวรอบนึงนะครับ
ครับผม
อ่านี่นี่ท่านผู้ชมจะได้มองแปลงนี้แล้วจะได้เห็นภาพมันอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นสถานีรถไฟมวกเหล็กครับ
สถานีรถไฟมวกเหล็ก
ครับไอ้ลอยฟ้านี่น่าจะแยกกันนะฮะ
เอาไม่ใช่รถไฟฟ้าพูดผิด ไอ้ข้างบนนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
มันเป็นเส้นใหม่ฮะ แต่สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะอยู่ที่มวกเหล็กใครเคยมามวกเหล็กก็คงรู้นะครับเอ๊ะแปลงนี้รถ
ครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นไปทางภาคอีสานไปทางไหนครับ
ก็ ถนนอยู่ตรงนี้ออกไปประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงถนนมิตรภาพ
เอาง่ายๆเลยหนึ่งกิโลกว่าขึ้นมิตรภาพหมายเลขสอง
ครับ ครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอมวกเหล็ก
ครับ
จังหวัดสระบุรี
สระบุรีครับ
ในตัวตลาดเป็นอยู่ไหนครับ
ก็ออกไปนิดนึงเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็ประมาณครึ่งกิโลก็เจอตลาดแล้วฮะ
อ๋อนี่ไอ้ทุ่งกำลังจะบอกว่าทุ่งหญ้าเขียวๆเนี่ยของเราหมดเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ อันนี้เขามาเช่าเช่าเอ่อปลูกไว้ให้วัวครับ
ปลูกไว้วัวแต่ความหมายคือที่ดินของเราเนี่ยนี่คือที่ดินของเรา
ครับ ครับ ครับ
ที่ดินของเราเริ่มจากตรงไหนครับ
อ๋อ ตั้งแต่นู่นตรงรถวิ่งมานั่นนะฮะตรง
เนี่ย อ่าตรงรถวิ่งมาเลยนะฮะ
ครับนู่นยาวไปจนสุดนู่นนะฮะ ตรงห้องพักตรงนู้น
ยาวนู่นเลยนะ
ครับ เป็นแปลงแปลงยาวๆไปเลยฮะ
สุดยันบ้านเขียวๆบ้านหอพักนู่นนะนะ
ครับผม
แล้วก็อ้อมมานี่เลยนะ
ครับผม
อันนี้เป็นแคมป์ก่อสร้างของอิตาเลียนไทยใช่ไหมครับ
ครับผม
เขากำลังก่อสร้างแปลงนี้ได้ข่าวว่าติดถนนเนี่ยสองด้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ด้านไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ตรงกำแพงนี้ ตรงกำแพงนี้เป็นถนนยาวๆเลยฮะ
อ่า
ออกถนนมิตรภาพไปนู่น
ครับ
ต่อไปตรงตรงอิตาเลียนนี่เสร็จแล้วก็เปิดให้ใช้ได้รอบเลยฮะ
อ๋อ
วนได้รอบเลย
พื้นที่นี่มันพื้นที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณจริงๆแล้วมันเก้าไร่หนึ่งงานสี่สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ดตารางวาหรือเปล่าครับ
ไหนไหนหน้าตามันเป็นไงขอดูโฉนดนิดนึงครับ อ่า
มันเป็นยาวๆอย่างเงี้ยนะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือถนนนี่นี่ใช่ไหม
ครับนี่ถนนอยู่ตรงนี้
อ่านี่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 
ตอนนี้เรายืนอยู่กลางที่เลยฮะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้กันนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเนี่ยก็คือมุมบ้านสีฟ้านะครับอันนี้เป็นโฉนดคุดแดงใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เป็นคุดแดงแต่จะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าหรือหกใช่ไหม
ครับผม
อ่าอยู่ที่มวกเหล็กในโฉนดนี้มันกี่ไร่ครับ
โฉนดมันแปดไร่สามงานครับ
แปดไร่สามงาน
สี่สี่สิบ สี่สิบเอ็ดตารางวาครับ
อ๋อ
แต่มันมีตรงเนี้ยนิดนึงเขายังไม่ได้ไปเปลี่ยนลุงไม่ได้ไปเปลี่ยน เพราะว่า
เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นที่ของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ของเราแต่เพียงแต่ว่าเป็นเป็นที่อะไรฮะ
ครับ เอ่อผมอะไรนะปทสคอ๋อครับ
สค อ่าสคพอเราไปเปลี่ยนก็คือมันก็จะเต็มพื้นที่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นไอ้ที่ในในผืนนี้เป็นครุฑแดงอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้
ครับ
อ่าด้านนี้ก็คือนี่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 พูดง่ายๆเลยว่าเขากำลังก่อสร้างรถอ่าอะไรอะไรรางรถไฟลอยฟ้ากันอยู่เขาก็เลยมีตั้งแคมป์กันอยู่พอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เปิดให้วิ่งตามปกติเป็นสาธารณะอ่านะครับ
ตรง
ราคาเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหมแปลงนี้
เอ่อหกหกสิบล้านเลยครับทุนๆไปเลย
หก หกสิบล้าน
ครับผม
มันเฉลี่ยไร่เท่าไหร่ฮะ
เฉลี่ยไร่ละหกหกล้านห้าประมาณเนี้ยครับ
เฉลี่ยไร่ละหกล้านห้า
ครับ
ได้หมดนี่เลย
ครับ
มองอย่างเงี้ยนะฮะมันเหมือนไม่มีอะไรแต่ถ้าท่านมาชมเนี่ยมันอยู่ในตัวตลาดเลย
ครับ
อ่ะฮะด้านนี้ออกไปก็เป็นเทศบาลอันนี้อยู่ในเขตเทศบาลไหมครับ
ครับ ครับครับเขตเทศบาลครับ
เนี่ยเทศบาลหมดเลยนะครับอยู่ในนี้เหมือนในป่านะแต่ป่าในเมืองนะครับเนี่ย ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไอสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ไหมใช่ไหม
ครับมองมองไปตรงนี้ก็เห็นอำเภอแล้วครับอำเภอตรงหลังคาแดงๆสูงนะอำเภอ
อ่าที่ว่าการอำเภอมวกเหล็ก
ครับ
นะครับนี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดท่านมาชมแล้วท่านจะรู้รบกวนขอเบอร์ไว้หน่อยดีครับ
เอ่อศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
สองสี่สามห้าครับ
สองสี่สามห้าอีกสักครั้งดิครับ
เอ่อศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
สองสี่สามห้าครับ
สองสี่สามห้าติดต่อได้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเอ
คุณอะไรนะขออีกที่องเผื่อผู้ฟัง
เอกครับเอกครับ
คุณเอกใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่เอกรบกวนพาด้านหน้านิดนึงไปดูด้านหน้านิดนึง
ครับผม ครับ
ข้างหลังคงไม่มีอะไรเนาะ
ครับข้างหลังก็
ก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
เขาปลูกปลูกหญ้าไว้ให้วัวช่วงนี้กำลังขึ้น รกหน่อย
อ๋อแล้วปลูกเองใช่ไหมครับ
ครับผม เขามาเช่าปลูกฮะปล่อยให้เขาเช่า
เช่าปลูกให้วัว
ครับผม
ไปโอ้โหลมแรงเลยนะฮะ
ฮะ
ผมมาดูผมขับรถมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยกองทัพอากาศนี่ทำไมมันใหญ่มากเลยอะครับ
ก็ เขาน่าจะ เอาไว้สำหรับ ที่อยู่ผมก็ไม่แน่ใจฮะผม
เป็นฐานทัพอากาศ
สถานทัพอากาศผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่า
อ่า อันนี้คือบ้านพักของของกองทัพอากาศหรือเปล่าฮะ
ครับผมบ้านพักของกองทัพอากาศครับครับ
เนี่ยนะครับ ต้องมาชมนะแล้วท่านจะตะลึงในความอลังการในความใหญ่โตนะครับอันนี้เราอยู่ข้างหลังเราเลยไม่ได้ทำให้ท่านเห็นนะครับเอาง่ายๆใครอยากรู้ว่าแปลงนี้อยู่ตรงไหนให้ท่านจับไอ้นี่เนาะไอ้ สถานีรถไฟมวกเหล็ก
ครับครับ
แล้วท่านก็จะเห็นพิกัดตรงนี้
ครับ
อ่าจับง่ายๆเลยนะครับ
วิ่งวิ่งมาจากถนนมิตรภาพก็เลี้ยวซ้ายมาเจอกองทัพอากาศก็เลาะกำแพงมาเรื่อยๆฮะ
อ่านี่คือข้างหลังกองทัพอากาศ
สุด ครับ
นะครับง่ายๆเลยนะฮะ
สุดกำแพงมาเลยฮะ
คงไม่มีการยิงเยิงอะไรเกิดขึ้นเนาะ
โอ้ไม่น่าจะมีฮะ
ไม่น่ามีเป็นฐานทัพ
น่าจะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทหารปลอดภัยครับ
อ่า อ่าเนี่ยนะครับไม่มีใครมาล้วงคองูเห่าแน่นอน
ครับผม
เนี่ยนะที่รถวิ่งเนี่ยนะฮะคือสาธารณะ
ครับครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงถนนกันนิดนึงครับ
ครับ
อยากให้ท่านมาดูเองอะเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดนัดล่วงหน้านี่คือคือเวลาจะมาชมนี่ต้องนัดล่วงหน้าไหมครับ
ก็ ก็ไม่จำเป็นก็จะมาพรุ่งนี้ก็ได้ฮะ
สมมติมาวันนี้เอาจะมาพรุ่งนี้วันนี้โทรหา
ได้เลย ครับผมก็ได้เพราะอยู่อยู่ใกล้ๆครับอยู่ไม่ไกล
อ่าลองมาชมกันดูนะครับ ครับราคานี่พอต่อรองได้อีกไหม
คุยคุยได้ครับ
แต่ขอให้มาคุยหน้าที่
คุยได้ ครับผม
อ่าขอให้มาคุยหน้าที่ตรงนี้กันเลย
ครับ
นะครับพี่เอกอันนี้อย่างที่บอกเนาะเป็นราคาของทางพี่เอกกับคุณป้าโดยตรงเลย
ครับ
นะครับทางผมไม่ได้มีมาบวกไม่ได้หนึ่งบาท
ครับ
หนึ่งสลึงก็ไม่มี
ครับผม
เราขายได้เราจะร่วมกันสร้างบุญ
ครับผม
อ่าเพราะขายได้คือผมจะไม่เอาเข้ากระเป๋าไม่ถึงหนึ่งบาทค่าขนมนะ
ครับผม
จะไปสร้างบุญกันที่ลพบุรีคุณเอกไปมาแล้วเนาะ
ไปมาแล้วครับ
อ่าเราไปเยี่ยมชมกันมาแล้วเป็นของจริงเราไม่มโนมาอะไรต่างๆกันนะครับไหนขอดูข้างหน้านิดนึงตรงถนนนะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงฮะ น้ำไม่ท่วมอยู่แล้วเนาะ
โหไม่ไม่ไม่มีท่วมครับตรงนี้
ประวัติไม่มีนะครับ
ครับ ตรงนี้ถนนนี่ยิงยาวไปจะถึงโรงพยาบาลเลยฮะโรงพยาบาลมวกเหล็ก
เราเข้ามาในซอยนี้กี่เมตรครับ
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรฮะจะถึงถนนที่ตัดเป็นถนนอ่ะตรงนั้นเขาเรียกซอยตลาดนัด
อ๋อ
ครับ
ที่บอกว่าโรงพยาบาลนี่หมายความว่าตรงออกไปเลย
ตรงออกไปแล้วฉีกซ้ายนิดนึงแล้วก็ฉีกขวาก็ตรงโรงพยาบาลเลยฮะ
กิโลกว่าๆ
กิโลกว่าๆแล้วโรงเรียนก็เทคนิคก็อยู่นั่น
อ๋อนู่นนะนะ ครับผม
แล้วก็โรงเรียนมวก็อยู่ตรงนั้น
ครับอันนี้เริ่มจากอ่าไอ้บ้านนี้เข้ามานะครับ
ครับตรงนี้
อ่า
มุมนี้แล้วก็ไปสุดที่มุมนู้น
แล้วแล้วเราเลาะมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
ไปถึงตรงไหนครับพาชมนิดนึง
อ่าตรง นู่นแล้วตรงรถกำลังวิ่งไปนู่นแล้ว
อ่าเดี๋ยวอยากจะเห็นคือท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นว่ามันติดถนนสองด้านจริงไหมนะครับ อ่านี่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 บรรยากาศ อันนี้คุณป้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่านี่นี่นี่เดินอยู่ <laughs> อ่ะที่บรรยากาศที่มันข้างตรงกลางมันเป็นเนินใช่ไหมครับ ตรงไหนสวยฮะ
ตรงกลางมันเป็นหญ้ามันขึ้นสูงกันครับตอนนี้มันไม่เป็นเนินมันก็นิดหน่อยสโลปนิดหน่อย
คือ คือที่มันสวยแต่ละที่เราไม่เดินไปข้างหลังเพราะว่าหญ้ามันขึ้นรก
ครับ
อ่าขอบเขตเรามันจบตรงไหนครับ
ตรงสุดหญ้านี่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชี้ให้นี่ดูนิดนึงครับ อันนี้ทำบ้านหมู่บ้านจัดสรรได้เนาะ
ครับ
อ่าหมู่บ้านจัดสรรได้
สำสำหรับการอยู่อาศัยเลยฮะเพราะมันจะไม่มีคนพลุกพล่านตรงนี้
อ่า อ่า มันคงไม่มีรถไฟที่วิ่งเสียงดังไม่มีอะไรอ่ะเนาะ
สมัยนี้ไม่มีแล้วครับ
ครับมันมัน
เพราะว่ารถไฟนานๆจะมาทีนึงไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ
พัฒนาขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสาธารณะอยู่เนาะ
เนี่ย ครับจากตรงนี้เลยฮะ
อ๋อจากตรงนี้ตรงไปเลย
ครับตรงนี้สุดไปนู่นเลยฮะ
ยันสุดนู่นเลยคือพูดง่ายว่าที่เป็นทุ่งหญ้าป่า
สีสีสีเขียวๆนี่ใช่หมดเลยฮะสีเขียวๆที่ว่าเรียบๆนี่ใช่หมดเลยฮะ
อ่า เราเรียกง่ายๆว่าเก้าไร่กว่าได้ไหม
เก้าไร่หนึ่งงานสี่สิบเอ็ดตารางวาประมาณนี้ฮะ
อ่า ขอส่องดูนี่หน่อยดิครับที่บอกว่าเป็นสาธารณะอะครับ
อ๋อ นี่ฮะตรงนี้เขาทำเป็นอิตาเลียนเข้ามาเช่าเป็น แคมป์คนงานเขา
เราเราเราส่องตรงสังกะสีได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้
อ่าก็คือ ท่านผู้ชมจะได้สบายใจไงว่าเออมันเป็นทางที่ สาธารณะจริงๆแต่ตอนนี้เขาก่อสร้างเขาก็เลยปิดไม่ให้คนพลุกพล่าน
ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นที่รถไฟฮะที่รถไฟ
อ๋อ
ที่รถไฟเลาะเนี่ยที่รถไฟหมดเลย
อันนี้ก็ผ่านหน้าสถานีเลย
ครับ
นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาต
สมัยก่อนก็วิ่งเส้นนี้กันมานะเงี้ยทะลุมาทางนี้แหละครับ
นี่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 เส้นนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยขนานทางไอ้นี่ไปเลยอ่ะเขาเรียกอะไรทางรถไฟใช่ไหมครับ อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นแคมป์ก่อสร้างอ่ะนะครับ ไปเดี๋ยวผมอยากให้พาเดินชมอีกสักนิดนึงครับ
ครับ
บรรยากาศก็ถือว่าโอเค ทั้งหมดเท่าไหร่นะหกสิบล้าน
หกสิบละหกสิบเศษๆแต่เขาตัดเป็นหกสิบไปเลยง่ายดีครับ
หกสิบง่ายๆหกสิบล้านมาชมมาอะไรต่างๆกันนะครับ
ครับครับผม ครับ
ขอผมขอเดินไปตรงบ้านสีฟ้านิดนึงครับ
ครับครับ
คืออยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศตรงๆทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้น่าจะประมาณกว้างน่าจะประมาณสองร้อยเมตรมั้ง ข้างหน้าเนี่ย
เออไม่ไม่ถึงไม่ถึงดีร้อยก็ประมาณร้อยหนึ่งร้อยนิดครับ
ถึงไหม ร้อยหนึ่ง ครับ ผมมองดูน่าจะสักไม่ถึงสองร้อยหรอฮะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึง
อ๋อ
แต่ลึกเนี่ยเอาการอยู่
ครับ
นะครับลึกนี่ก็สองร้อยอัพอะครับ สองร้อยไปปลายๆอะฮะ อันนี้ด้วยกะด้วยสายตานะครับ ที่อยากให้ไปดูตรงนู้นคือจะได้มองขอบรั้วอันนั้นเข้าไปข้างในไงฮะ
อ๋อ
อันนี้ทำหมู่บ้านจัดสรรได้สบายเลย
ตรงที่พี่เข้ามาตรงนู้นจะมีอพาร์ตเมนต์เห็นไหมที่พี่เข้ามาตรงหน้า
อ่าเนี่ยทางนู้น
ตรงสถานีรถไฟ
ครับส่วนใหญ่คนจะเข้าเนี่ยเขาเข้าทางนู้นกัน
แล้ว ครับเมื่อก่อนวิ่งเข้าทางนี้พออิตาเลียนมาเขาเขาขอพื้นที่ใช้ปิดแล้วก็เลยปิดตรงนี้ครับ
ก่อสร้างอ่าปกติทางนี้ไม่ใช่ทางหลัก
ครับปกติเข้าทางหลักทางนู้นกัน
อันนี้คือด้าน ถ้ารวมติดถนนด้วยสายตาผมเนี่ยเกือบสี่ร้อยเมตร
ครับ
ด้วยด้วยสายตานะถ้าติดถนนทั้งสองสองด้านเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้คุณลุงมาด้วย
ครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ คุณลุงนี่เคยเจอกันแล้ว อ่ะไป บ้านพักนี่เขาก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ
ครับยังครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ
น่าจะปลายปีนี้น่าจะเสร็จนะครับ
ครับ
กองทัพอากาศ
ผมผมเห็นสร้างมานานแล้วละแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน
ครับ
ไหนเขตเราอยู่ตรงไหนครับ
นี่แหละฮะตรงหัวมุมนี่แหละฮะตั้งแต่สุดสุด สุดคอนกรีตมาเนี่ยฮะ
อ๋อแสดงว่าเข้ามานี่เป็นคอนกรีตเลย
ครับคอนกรีตหมดเลยครับ
หกร้อยเจ็ดร้อยเมตรแล้วมาสุดที่เราตรงนี้
ครับ ครับ เลี้ยวพอตรงเนี้ยเลี้ยวซ้ายไปก็ตลาดละเรามี
มันวนมันวนมันเป็นตัวยู
ครับ ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยฮะตรงมุมนี่เลย
อ่า แล้วก็เลาะไปเลย
เลาะยาวไปเลยฮะ
สุดเลย
ครับ
เนี่ยนะฮะทั้งหมดนี้เลย
สุดตรงหลังคาเขียวๆนู่น
อ่า มองตรงกลางนี่เห็นภูเขาหลายที่นะ
ครับ
ตรงนี้มันรั้วมันบังตรงนู้นก็มองเห็นแล้วไปอยู่ด้านท้ายเนี่ยมองมาด้านนี้ก็เห็นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ภูเขาล้อมรอบเพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะรู้ตรงนี้ก็คือง่ายๆเลยให้จับพิกัดคือสถานีรถไฟเอาแล้วกันเนาะ
ครับ
สถานีรถไฟมวกเหล็กก็จะดูทางอากาศได้ดูทาง Google Map ได้
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเรามาส่งท่านผู้ชมตรงนี้กันครับตรงที่เราเริ่มต้นกัน
ครับผม ครับ
จะได้วิวสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอรบกวนขออีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่เดี๋ยวท่านผู้ชมงงอีก
ทั้งหมดเลยเก้าไร่หนึ่งงานสี่สิบเอ็ดตารางวาครับ
ครับหมดหนี้ในราคาหกสิบล้านหรือเฉลี่ยไร่ละหกล้านห้า
ครับ ครับ
นะครับติดต่อพี่เอกได้โดยตรงเลย
ครับ
ขอเบอร์สักครั้งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
สองสี่สามห้าครับ
อ่ามาชมหน้าที่กันอย่าเพิ่งต่อรองอย่าเพิ่งอะไรกันเลยนะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้เราขายได้เราก็ร่วมกันสร้างบุญอ่าทางคุณเอกนะพี่เอกทางคุณป้าคุณลุงขายได้ก็ได้บุญ
ครับ
ผมก็เป็นได้บุญนะครับผู้ซื้อก็ได้บุญกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ขออวยพรให้แปลงนี้ขายได้ไวๆนะครับ
ครับผม
มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ลองลองมาดูก่อนครับมันสวยฮะเพราะมันเหลือเหลือน่าจะเป็นแปลงสุดท้ายของมวกเหล็กแล้วครับ
อ่าลองมาดูก่อนจะได้ ครับผมขอรบกวนกลางหน้าโฉนดอีกสักนิดนึงเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะข้างหน้าเลยก็ได้ฮะข้างหน้าก่อน
เพราะว่า ซื้อ
หน้านี่เลยฮะนะ
อ๋อเนี่ย
อันนี้มันถ่ายเอกสารนะจริงๆคือมันคือคุดแดงนะครับ โฉนดที่ดินนะฮะนี่เลขที่ไปดูเอาแล้วกันสี่ศูนย์สองหนึ่งนะครับ มวกเหล็กตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับด้านหลังนิดนึงครับ อ่านี่นี่นี่ถูกแล้วถูกแล้วฮะนี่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  เราอยู่อย่างนี้
มาอยู่อย่างนี้นะ
นี่เราอยู่ตรงนี้กันนี่ครับ
ครับ
สาธารณะเนี่ยนะฮะ ถนนสาธารณประโยชน์นะครับอันนี้คือทางรถไฟ
ครับ
นะครับทางรถไฟก็คือที่มันมีถนนด้วยอ่าตรงนี้เป็นที่สคนะครับให้ด้วยให้ด้วยเลยทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
นะครับและตรงนี้มันก็จะเป็นหักๆอย่างนี้หน่อยนึงนะครับพื้นที่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ใครสนใจก็ลองทักทายกันมาดูนะครับแต่รบกวนนิดนึงคือเราจะงดนายหน้าเพราะจะปวดหัวมาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราอยากให้ท่านผู้ซื้อโดยตรงเลยมาพบกับทางพี่เอกและคุณลุงคุณป้าแล้วกัน
ครับผม
อ่ะโอเคครับก็ยังไงก็มาชมกันเนาะ
ครับผม
อ่าวันนี้เราสองคนขอกลับลาแล้วกันนะครับใครอยากชมที่สวยๆที่ที่ถือว่าเป็นน้ำเพชรเลยแล้วกันนะที่ที่มีมูลค่าที่อยู่ในตัว
ครับ
ใจกลางอำเภอก็มาพบแล้วกันเนาะ อ่าวันนี้เราสองคนขอลานะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ